ครับตอนนี้ก็ตกตาน้ำนะครับเนี่ย น้ำกำลังมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย บ่อนี้เจาะเองนะครับ ลูกน้องไปเอาหินนะครับเนี่ย เป็นฟองนี่สไลด์นะครับ เอาไว้ล้างบ่อนะครับเนี่ยใส่ไปด้วยครับไม่ใช่ฟองอะไรนะครับเนี่ยดู นี่ครับน้ำโอเคนะครับเนี่ยบ่อนี้ เหลือเฟือครับนากุ้งนะครับเนี่ย นี่ครับนากุ้งครับ เนี่ยเอากุ้งมาลงแล้วครับเนี่ย นะครับ control หัวท็อปใหม่ control ใหม่นะครับปั๊มใหม่ครับ แรงบิดดีมากครับตัวนี้